ฉัตรขวัญอ่านให้ฟังนิยายเสียงวันนี้เรื่องหวงรักเจ้านาย บทที่ สามจุดสอง อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม และกดแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ
เคลซีรีบยกมือขึ้นปิดปาก ทำให้ชายหนุ่มชะงักค้าง คิ้วหนาขมวดเข้าหากัน แล้วกระพริบตาถี่ เมื่อสักครู่ เขาต้องมนต์สะกดอะไรสักอย่าง ทำไปเองแบบที่สมองหยุดสั่งการชั่วคราว เมื่อรู้ตัวก็รีบลุกขึ้น แซงยกมือขึ้นสางผม ไม่อาจอธิบายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ว่าเป็นเพราะอะไร แต่ที่แน่ๆการอยู่ใกล้แคร์เกินไป มันทำให้เขาเริ่มเพี้ยน ครึ่งชั่วโมง ห้ามเลท ไม่อยากสาย เออ ค่ะ กว่าจะจับใจความได้ ชายหนุ่มก็เดินออกไปนอกประตูแล้ว จะพูดยาวอีกหน่อยก็ไม่ได้ ประหยัดคำพูดเสียจริง แคลร์ถอนหายใจแล้วลุกออกจากเตียง พลางสำรวจตัวเองไปด้วยเขาคงไม่ลักหลับเธอหรอกมั้ง คงไม่หรอก เพราะไม่รู้สึกตัวเลย แล้วก็ถอนหายใจอีกครั้งเหมือนเสียดาย ที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น บ้าใหญ่แล้วแคลร์ จะเสียดายเพื่อ ก็ดีแล้วไงที่ไม่มีอะไร ถ้าจะบ้าแล้วเรา นอนค้างกันแค่คืนเดียว ถ้าเมาสับสนว้าวุ่นไปหมด เธอกับเขามีอะไรกันหลายครั้งแล้ว แต่มันก็แค่เซ็ก แค่ความสัมพันธ์ทางกายเท่านั้น ไม่เคยนอนกอดกันแบบนี้มาก่อน กอดกันแค่คืนเดียว ก็ทำเอาใจหวั่นไหวไปหมด หญิงสาวเตือนตัวเองซ้ำๆ ว่าเป็นแค่คู่นอน จะรู้สึกผูกพันไม่ได้ ทั้งสองคนมาทำงานพร้อมกัน เคลซีเดินแยกไปที่แผนกของเธอ เนื่องจากว่าตอนนี้ไม่มีแอลมากินข้าวเป็นเพื่อนแล้ว รู้สึกเคว้งกว่าเดิมไปอีก ทั้งที่แวดล้อมด้วยเพื่อนร่วมงาน แต่ก็ไม่มีใครอยากเข้ามาคุยด้วย แคลร์ถอนหายใจแล้วหันมาโฟกัสกับงาน แต่ยังไม่ทันไรก็ได้ยินเสียงเพื่อนร่วมงานตั้งวงสนทนาเรื่องเจ้านาย นี่แก ฉันได้ยินมาว่าท่านประธานรับเลขาใหม่มา สวยหยาดเยิ้ม เขาว่ากันว่าสวยยังกับนางฟ้าเลย ข่าวลือเปล่าแก ท่านประธานไม่เคยรับเลขาเพิ่มมาก่อนนะ ลือเลออะไรกัน ข่าวตรงจากพี่เอวา หัวหน้าแผนกบุคคลเลย confirm ว่าข่าวจริงจ้า นี่พวกหล่อนเมาเบาๆ เดี๋ยวข่าวก็ไปถึงหูบอสหรอก นู่นดูสิ เดี๋ยวถูกไล่ออกกันหมดหรอกนะ หนึ่งในพนักงานบุยหน้ามาทางแคลร์ เธอแกล้งทำเป็นไม่มองและตั้งใจมองหน้าจอคอมพิวเตอร์เพียงอย่างเดียว แค่นี้ก็อึดอัดจะแย่ได้ยินคนเมาเรื่องเลขาคนใหม่ยังไม่พอ พวกนั้นยังกลัวว่าเธอจะคาบข่าวไปฟ้องอีก เคลซีไม่ได้มีนิสัยชอบยุ่งเรื่องของใครแม้กระทั่งเรื่องของแดน เขาจะจ้างใครมาทำงานมันก็สิทธิ์ของเขา เพื่อลดบรรยากาศที่แสนอึดอัดเธอจึงหยิบหูฟังมาใส่ แล้วเปิดเพลงที่ชื่นชอบคลอเบาๆระหว่างทำงาน แค่นี้ก็ไม่ได้ยินแล้วตั้งใจทำงานไปเรื่อยๆจนเกือบได้เวลาพัก แดนก็ส่งข้อความมาหาเธอ อีกสิบนาทีไปรอที่รถ แม้จะสงสัยแต่ก็ตอบรับคำสั่ง แคลร์จัดการงานที่เหลืออีกนิดหน่อยจากนั้นก็เตรียมตัวไปรอตามนัด ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะพาไปไหนตอนพักเที่ยง หญิงสาวมาตรงเวลาเป๊ะ เขาเองก็เช่นกัน แดนเดินมาพร้อมกับแกรี่เลขาคนสนิท นอกจากแกรี่แล้วยังมีเลขาหน้าห้องอีกคน หรือว่าคนนั้นลาออกไปแล้วเลยรับคนใหม่มาแทน ขึ้นรถ อ๋อค่ะ เธอมัวแต่มองและคิดอะไรเพลินไปหน่อย เลยถูกดุทางสายตาอีกแล้ว หญิงสาวรีบเดินเข้ามาในรถโดยที่เขาเข้ามานั่งข้างๆเหมือนตอนมา เราจะไปไหนกันล่ะคะ กินข้าว ความจริงฉันไปคนเดียวก็ได้นะคะ รังเกียจเหรอ เปล่าค่ะ เธอไม่ได้เตรียมใจว่าจะไปกินข้าวกับเขา ร้อยวันพันปีไม่เห็นเคยมาสนใจ เลยไม่ค่อยชินกับพฤติกรรมของเขาที่เปลี่ยนไป ตัวรถเคลื่อนไปได้ไม่นานก็หยุดลงจอดหน้าร้านที่เธอมากินเป็นประจำ เป็นอาหารเบาๆในมื้อกลางวัน ที่แคลร์มาบ่อยมากช่วงสัปดาห์ก่อน และมาเกือบทุกวันแต่กลัวแอลจะเบื่อ เลยพาเปลี่ยนร้านบ้างในบางวัน แต่เธอชอบร้านนี้มากที่สุดเพราะทำสลัดอร่อยมาก มันอาจเป็นความบังเอิญก็ได้ที่วันนี้แดเรนอาจจะอยากกินบางเมนูในร้านนี้ อยากกินอะไร มานั่งปุ๊บเขาก็ถามทันที เออฉันยังไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ อืม เขาตอบสั้นๆจากนั้นก็กวักมือเรียกพนักงาน ขอสเต็กเนื้อริบอาย ล็อบสเตอร์อบเนยแล้วก็สลัดแซลมอน top คาเวียร์ ไวน์แดงแล้วก็น้ำผลไม้สด พนักงานจดออเดอร์เรียบร้อยตามสั่ง แจ้งเวลารออาหารแล้วเดินนำรายการไปส่งที่ห้องครัว พักเที่ยงแบบนี้ ควรที่จะมีคนเยอะแต่เมื่อมองไปรอบๆไม่เห็นมีคนนั่งสักโต๊ะ มันค่อนข้างผิดสังเกตมาก กินได้ใช่ไหม สลัดน่ะ ได้ค่ะ ทำไมจะไม่ได้ล่ะ ก็นั่นมันเมนูโปรดที่เธอสั่งประจำ ช่วงกลางวัน แคลร์ไม่ค่อยกินอะไรเท่าไหร่ โดยมากก็จะเป็นสลัด หรือไม่ก็สเต็กปลา ไม่ใช่ว่ากำลังลดน้ำหนัก แต่มันกินอะไรไม่ค่อยลง กินเยอะๆหน่อย ค่ะ ว่าแต่คุณเหมาร้านเหรอคะ ใช่ คนเยอะ ขี้เกียจมารอ ร้านนี้อยู่ใกล้บริษัท แล้วปกติก็คนเยอะมาก เขาขี้เกียจมานั่งรอคิวอาหาร อีกอย่างมันก็เพื่อความปลอดภัยด้วย ยังไม่รู้ความเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้าม เขาก็ต้องรอบคอบเอาไว้ก่อน เอาเถอะ เขาว่าไงก็ว่างั้น แล้วก็รอไม่นานจริงๆ ไม่เกินสิบนาที อาหารก็ออกมาเสิร์ฟ ดาเลนตักสเต็กในจานให้เธอหนึ่งชิ้น คงอยากแบ่งให้ เพราะเมื่อสักครู่เขาบอกให้เธอกินเยอะๆ แคลร์เงยหน้าขึ้นจะขอบคุณ แต่สายตาดันเหลือไปเห็นหญิงสาวคนหนึ่ง ที่หยุดยืนอยู่ตรงหน้าต่างบานที่นั่งอยู่ หญิงสาวคนนั้นโค้งศีรษะเล็กน้อย มองไปทางดาเลน จากนั้นก็เดินเลยไปร้านอื่น ชายหนุ่มมองตามไปจนสุด แคลร์เห็นว่าผู้หญิงคนนั้นสวยมากๆ ตรงสเปคแดนทุกอย่าง เหมือนสาวที่เขาชอบควงสมัยเรียนมหาวิทยาลัย มีคำถามมากมายในหัว แต่ก็ไม่กล้าถามออกไป เลขาคนใหม่ เขาตอบข้อสงสัยทางสายตาของเธอ อ๋อค่ะ คุณเจฟลาออกแล้วเหรอคะ เปล่า แค่รับเพิ่ม แคลร์พยักหน้าเข้าใจ รู้สึกโหวงโวงที่ช่องท้อง เขาจะรับใครมาทำงาน มันก็ไม่เกี่ยวกับเธอเสียหน่อย ถ้าเขาจะรับผู้หญิงที่ตรงสเปคมาทำงานด้วย มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเลย เธอกับเขาเป็นแค่คู่นอนกันธรรมดา แต่ทำไมรู้สึกแปลกๆ ไม่อยากให้เขาทำงานกับผู้หญิงคนนั้นเลย อาการแบบนี้มันคืออะไรนะ เคลซีมาที่รถอีกครั้ง ตอนหลังเลิกงานตามคำสั่งแดน วันนี้เขาไม่ได้กลับพร้อมเธอ เพราะดาเรนขึ้นรถไปกับเลขาคนใหม่ของเขา หญิงสาวนึกสงสัย มาทำงานด้วยกันแค่วันเดียว ก็นั่งรถไปด้วยกันแล้ว แต่มันก็เรื่องของเขาอีกแหละ ตราบใดที่ไม่ผิดข้อตกลงในสัญญา แคร์รู้ว่าเขาเป็นคนรักษาคำพูด แดนจะมีสัมพันธ์กับคนอื่น ก็ต่อเมื่อข้อสัญญาสิ้นสุดลง หรือเมื่อเขาเจอคนที่อยากคบด้วยอย่างจริงจัง เธอบอกตัวเองซ้ำๆว่าตัวเองไม่ได้พิเศษสำหรับเขาเลย แค่คู่นอนเท่านั้นแหละ แม้จะบอกเป็นล้านล้านครั้ง แต่ใจเธอก็ยังรู้สึกแปลกๆ เต็มไปด้วยความไม่พอใจ ที่เห็นเขาไปกับผู้หญิงคนอื่น และทั้งที่ไม่รู้ว่าไปด้วยเรื่องอะไรก็ตาม แต่ก็รู้สึกไม่ชอบใจ แคลร์ไม่เข้าใจความรู้สึกตัวเอง ไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเลย สมองสั่งให้ปฏิเสธและหาเหตุผลอื่นมาท้วงติง แต่ในความรู้สึกมันชัดเจนว่า เธอหวงเขา คุณแคลร์อยากทานอะไรครับวันนี้ นายสั่งให้ผมเตรียมอาหารให้คุณ ขอบคุณค่ะแกรี่ ฉันกินอะไรก็ได้ ง่ายๆค่ะ แคลร์ส่งยิ้มบาง พลางคิดว่า วันนี้คงต้องกินข้าวคนเดียว แต่มันก็ไม่แปลกอะไรสักนิด ก่อนหน้านี้กินคนเดียวออกจะบ่อย แต่ทำไมใจมันโหวงเหวงแปลกๆ ครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะมีแขกมานะครับ ใครเหรอคะ แฮกเกอร์ที่ว่าจ้างมาครับ ได้ยินดังนั้นก็แอบถอนใจซะดัง เธอคิดว่าเป็นเลขาคนใหม่ของแดนเสียอีก รู้สึกโล่งใจอย่างบอกไม่ถูกที่ไม่ใช่ และเพิ่งรู้เดี๋ยวนี้เองว่าเขาจ้างแฮกเกอร์มาด้วย ดีเลยค่ะ จะได้ช่วยกันเปิดไฟล์ งั้นเดี๋ยวฉันขอตัวก่อนนะคะ แกรี่โค้งให้เธอแล้วออกไปจากห้อง ซึ่งเขาไม่ได้ไปไหนไกล เพราะมีคำสั่งให้ดูแลหญิงสาวอย่างใกล้ชิด แค่ต้องการให้คนสำคัญของเจ้านาย มีพื้นที่ส่วนตัว เขาออกมานั่งรอด้านหน้าห้องกับบอดี้การ์ดที่วันนี้มีมากกว่าปกติ เพราะเดี๋ยวจะมีแขกมาเยือน ดาเลนกล้าเปิดพื้นที่ส่วนตัวให้คนแปลกหน้า เขามั่นใจในระบบรักษาความปลอดภัย ตัวเขาเองทำธุระบางอย่างอยู่ แต่ก็เปิดกล้องวงจรปิด ดูความเคลื่อนไหวผ่านมือถือตลอด เคลซีที่ไม่รู้ว่าถูกแอบเฝ้ามองอยู่ในบางมุม ทำกิจวัตรไปตามปกติ เลือกหยิบชุดมาสวมใส่ แบบสบายๆ เพราะวันนี้มีแขกมา หญิงสาวเดินออกมาจากห้องอีกครั้ง ด้วยเสื้อยืดธรรมดาและกางเกงผ้าที่ใส่สบาย กลิ่นหอมๆของอาหารลอยฟุ้งในอากาศ เธอจึงเดินมาที่ครัว ยืนดูเชฟทำอาหารอยู่ห่างๆ ก็เพลินดีไปอีกแบบ เพราะตอนนี้ไม่มีอะไรทำ ดูได้สักพัก ก็ได้ยินเสียงประตูเปิด จึงเดินออกมาที่ส่วนรับแขก เห็นแกรี่พาชายแปลกหน้าเข้ามา เธอเดาว่าน่าจะเป็นแฮกเกอร์ที่พูดถึง เขาแต่งตัวค่อนข้างลึกลับ ใส่เสื้อที่มีฮู้ดบังศีรษะ แทบจะไม่เห็นใบหน้า รูปร่างของเขาสูงโปร่ง ดูทะมัดทะแมง เขาหยุดยืนอยู่แถวแถวหน้าประตู ยกมือขึ้นไว้ข้างตัว เมื่อถูกแกรี่มองประเมินด้วยความระแวง จะตรวจอีกครั้งก็ได้นะ เชิญครับ แกรี่ถอยห่างให้ชายหนุ่มเข้ามานั่ง ก่อนเข้ามา ตรวจสแกนอย่างละเอียดแล้วไม่พบสิ่งต้องสงสัยใดๆ แต่ก็ยังไม่ค่อยไว้ใจอยู่ดี เพราะที่นี่คือพื้นที่ส่วนตัวของเจ้านาย เขาเลยต้องคอยระแวดระวังไม่ให้เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น สวัสดีค่ะ คุณ แคลร์กล่าวทักทายก่อนเพื่อลดความอึดอัด เธอเข้าใจแกรี่ว่าต้องทำหน้าที่อย่างดีที่สุด แต่ถูกจ้องมองเหมือนจับผิดแบบนี้ ก็คงรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก แซมครับ ยินดีที่ได้รู้จัก ชายหนุ่มยื่นมือออกมาทักทาย แคลร์ค่ะ เธอส่งมือไปจับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียมารยาท เมื่อนั่งลงข้างๆกันแบบนี้ เธอจึงเห็นใบหน้าของเขาเต็มตา ซามูเอลเป็นชายหนุ่มหล่อคม ท่วงท่าของเขาน่าเกรงขามอย่างบอกไม่ถูก ดูมีอำนาจแบบเดียวกับดาเรน เพียงแค่เขาดูลึกลับมากกว่า อาจเป็นเพราะชุดที่สวมใส่ก็ได้ เสื้อฮู้ดธรรมดาสีดำกับกางเกงยีนสีเดียวกัน นี่มันแฮกเกอร์สไตล์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณกำลังทานอาหารเย็นหรือเปล่าครับ ใช่ค่ะ ถ้าคุณยังไม่ได้ทานอะไรมา เชิญทานด้วยกันนะคะ ขอบคุณมากครับ งั้นเชิญที่โต๊ะอาหารค่ะ แคลร์เห็นว่าได้เวลาอาหารพอดี และตอนนี้เจ้านายจอมบงการก็ไม่อยู่ เลยถือวิสาสะชวนผู้มาใหม่กินข้าวเย็นเป็นเพื่อน ความจริงเธอหันมองแกรี่ก่อนเอ่ยชวน แต่เขาไม่ได้มีท่าทีห้ามอะไร แคลร์เลยทำตามใจตัวเอง หญิงสาวลุกขึ้น เดินนำไปยังห้องอาหาร ประหนึ่งเป็นเจ้าของบ้าน วันนี้เชฟทำอาหารไว้สามเมนู ส่วนตัวเธอยังไม่ค่อยหิวนัก จึงคิดว่าน่าจะเพียงพอสำหรับสองคน เลยไม่ได้สั่งเพิ่ม เออ ถึงที่นี่จะไม่ใช่บ้านฉัน แต่อยากบอกว่าคุณทานได้เต็มที่เลยนะคะ คุณไม่ใช่ภรรยา ไม่ใช่หรอกค่ะ ฉันเป็นแค่ผู้อาศัย แคลรี่ปฏิเสธทันที ไม่อยากให้คนอื่นเข้าใจผิด แล้วเอาไปพูดให้เขาเสียเกียรติ เธอกับเขาใช้คำว่าแฟนยังไม่ได้เลย เรื่องจะเป็นเมีย เป็นไปไม่ได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมขอทานไปคุยไปได้ไหมครับ เขาอยากรู้เรื่องของหญิงสาวคนนี้ เขารู้มาว่าเป็นแฮกเกอร์เหมือนกัน คาดเดาจากลักษณะภายนอกไม่ได้เลย เธอสวยสง่า แถมยังเปิดเผยตัวอย่างโจ่งแจ้ง ทำให้เธอดูน่าสนใจมาก ตามสะดวกเลยค่ะ เคลซีไม่ถือเรื่องแบบนี้ จะคุยไปหรือทำอย่างอื่นไปด้วยก็ได้ เธอไม่ซีเรียสเรื่องมารยาทบนโต๊ะอาหาร การคุยกันของคนทั้งคู่อยู่ในสายตาของแดนตลอด เขารู้สึกหงุดหงิดที่แคลร์ไว้ใจคนง่ายเหลือเกิน ไม่รู้จักระวังตัว คุยกับคนแปลกหน้าไปทั่ว เขาจำต้องอดกลั้นไว้ก่อน เพราะตอนนี้กำลังทำงานสำคัญ ถ้ารีบออกไปจะผิดแผนได้ ไม่รู้คิดผิดหรือถูกที่ให้แกรี่คอยดูแล เหมือนลูกน้องของเขาจะปล่อยไหลไปเรื่อย ไม่ทวงไม่ติงอะไรทั้งนั้น เห็นแล้วหงุดหงิดใจชะมัด คนถูกส่องแบบไม่รู้ตัว คุยออกรสออกชาติกับผู้มาใหม่ เธอกับเขาเป็นแฮกเกอร์เหมือนกัน จึงคุยกันรู้เรื่อง และมีเรื่องให้คุยมากมายเกี่ยวกับโปรแกรม เคลซีนั่งคุยกับชายหนุ่มไปเรื่อยๆ เพื่อรอแดเรน แม้จะมีคู่สนทนาในเรื่องเดียวกัน แต่ใจก็พะว้าพะวง เผลอเป็นไม่ได้ ต้องจ้องมองนาฬิกาอยู่ตลอด คุณมีธุระอะไรหรือเปล่าครับ เปล่านี่คะ นี่เป็นเวลาพักผ่อนค่ะ ผมเห็นคุณจ้องแต่นาฬิกา นึกว่ามีเรื่องต้องไปทำซะอีก เขาสังเกตพฤติกรรมเธออยู่ตลอด จะว่าเก็บข้อมูลก็ใช่ อันที่จริงเขาเก็บแทบทุกอย่างในนี้เอาไว้ในสายตา ไม่ได้มีโอกาสง่ายๆ ที่จะเข้ามาเหยียบในพื้นที่ส่วนตัวของเจ้าพ่อเทคโนโลยีระดับโลก น้อยคนนักที่จะไม่รู้จักแดน แม้แต่วงการแฮกเกอร์ เขาก็มีชื่อเสียง วงการอื่นๆ ก็รู้จักเขาด้วยเช่นกัน แซมไม่ได้แค่รู้จักเขาในฐานะเจ้าพ่อเทค แต่ยังรู้อีกด้วยว่าเขามีงานลับอะไร นั่นก็เป็นอีกสาเหตุที่เขาต้องการเข้ามาเก็บข้อมูล ก็ดูจนชินเป็นนิสัยค่ะ อืม งั้นระหว่างรอเจ้านาย ฉันขอไปหยิบแล็ปท็อปก่อนนะคะ มีโปรแกรมที่อยากให้คุณช่วยดูหน่อย ได้ครับ เคซียิ้มบางให้ชายหนุ่มก่อนจะลุกขึ้น แล้วเดินไปที่ห้องนอน เพื่อหยิบคอมพิวเตอร์พกพาออกมา ระหว่างที่คุยกัน แคลร์พอจะประเมินได้ว่าผู้ชายคนนั้นมีฝีมือไม่ธรรมดา และเธอมีโปรแกรมบางตัวที่ยังใช้งานไม่ถนัด อยากให้เขาแนะนำ เพื่อจะได้นำไปใช้ให้เป็นประโยชน์มากขึ้น เธอหยิบมันขึ้นมาไว้ในมือ กำลังจะเดินออกจากห้อง แต่ประตูก็เปิดออกเสียก่อน แซมรีบเข้ามาแล้วล็อกประตูอย่างรวดเร็ว อาศัยช่วงที่เลขาคนสนิทของแดนรับโทรศัพท์ จังหวะนั้นห้องรับแขกไม่มีคน เขาเลยรีบตามหญิงสาวเข้ามา ท่าทางของเขาไม่ได้คุกคาม แต่ก็ไม่ได้ทำให้เคลซีวางใจ เธอก้าวถอยหลังอย่างระแวดระวัง คุณเข้ามาทำไมคะ ใจเย็นๆ ผมไม่อันตราย แล้วคุณเข้ามาทำไม แม้เขายืนยันว่าตัวเองไม่อันตราย แต่เธอก็ยังไม่ไว้ใจอยู่ดี ผมมีเรื่องอยากคุย แซมยืนนิ่งๆ เพื่อให้เธอไว้ใจว่าเขาไม่ใช่คนร้าย ไม่ได้ต้องการเข้ามาทำให้กลัว เขาแค่อยากคุยอะไรบางอย่างด้วย รีบคุยมาเลยค่ะ แซมทำท่าจะก้าวเดิน แคลร์จึงถอยห่าง เดินไปใกล้โคมไฟ ที่มองว่าน่าจะใช้เป็นอาวุธยามฉุกเฉิน เธอจึงสงสัยว่าแกรี่ปล่อยให้เขาเข้ามาได้อย่างไร หรือแกรี่จะโดนทำร้ายไปแล้ว โอเคโอเค ผมไม่มีอาวุธ ไม่มีอะไรเลย แค่อยากคุยจริงๆ เขาก้าวเข้ามาช้าๆอีกครั้ง โดยพยายามให้เธอไว้ใจมากที่สุด ชายหนุ่มมองซ้ายมองขวาอย่างระวัง ก่อนจะเข้ามาใกล้ในระยะที่คิดว่าเหมาะสม ฟังนะ ผมมาเพราะไฟล์ที่คุณแฮกไป คุณ คุณเป็นคนของลาลิโอน ช่วยละ ยังไม่ทันที่จะตะโกนได้เต็มเสียง กระโดนมือหนาปิดปากเอาไว้ก่อน แคลร์เบิกตากว้างอย่างตกใจ ดิ้นคลุกคลักเอาตัวรอด ไม่ใช่ ผมไม่ใช่คนของใครทั้งนั้น ผมจำเป็นต้องได้ไฟล์ในไดรฟ์นั้น ช่วยฟังผมเงียบๆ ผมไม่ได้อยากทำร้ายคุณ
ขอบคุณที่รับชมรับฟังแล้วพบกันใหม่ตอนหน้า อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยนะคะ